ตัวอย่างปริมาณการปล่อยและลดก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมในชีวิตประจำวัน การผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงฟอสซิล ปล่อยก๊าซเรือนกระจก 0.529 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อเมกะวัตต์อาวร์ต่อหน่วยไฟฟ้าที่ผลิตได้จากเชื้อเพลิงฟอสซิลของระบบสายส่ง หากเปลี่ยนมาเป็นการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนไม่ว่าจะเป็นพลังงานลม ช่วยลดก๊าซเรือนกระจก 1,160 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อเมกะวัตต์ต่อปี พลังงานแสงอาทิตย์ ช่วยลดก๊าซเรือนกระจก 800 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อเมกะวัตต์ต่อปี พลังงานน้ำช่วยลดก๊าซเรือนกระจก 1,770 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อเมกะวัตต์ต่อปี ชีวมวลช่วยลดก๊าซเรือนกระจก 3,990 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อเมกะวัตต์ต่อปี ก๊าซชีวภาพจากน้ำเสีย ช่วยลดก๊าซเรือนกระจก 3,240 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อเมกะวัตต์ต่อปี นอกจากนี้การเลือกใช้อุปกรณ์ประสิทธิภาพสูง ก็ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ เช่น อุปกรณ์แสงสว่างฟลูออเรสเซนต์ 36 วัตต์ ปล่อยก๊าซเรือนกระจก 0.09 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อหลอดต่อปี เมื่อเปลี่ยนมาใช้ LED 18 วัตต์ ช่วยลดก๊าซเรือนกระจกไปได้ 0.05 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อหลอดต่อปี ไฟถนน 150 วัตต์ ปล่อยก๊าซเรือนกระจก 0.32 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อหลอดต่อปี เมื่อเปลี่ยนมาใช้ LED 60 วัตต์ ช่วยลดก๊าซเรือนกระจกไปได้ 0.19 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อหลอดต่อปี Mercury Lamp 400 วัตต์ ปล่อยก๊าซเรือนกระจก 0.93 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อหลอดต่อปี เมื่อเปลี่ยนมาใช้ LED 200 วัตต์ ช่วยลดก๊าซเรือนกระจกไปได้ 0.50 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อหลอดต่อปี มอเตอร์ เครื่องทำน้ำเย็น และเครื่องปรับอากาศ มอเตอร์ 10 แรงม้าที่ประสิทธิภาพ 80% ปล่อยก๊าซเรือนกระจก 3.90 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ต่อแรงม้าต่อปี โดยเมื่อเปลี่ยนมาใช้มอเตอร์ 10 แรงม้าที่ประสิทธิภาพ 90% ซึ่งจะช่วยลดก๊าซเรือนกระจกไปได้ 0.42 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อแรงม้าต่อปี เครื่องทำน้ำเย็นที่มีค่าสมรรถนะของเครื่องทำความเย็นหรือค่า CHP 0.8 จะปล่อยก๊าซเรือนกระจก 3.37 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อตันความเย็นต่อปี เมื่อเปลี่ยนมาใช้เครื่องทำน้ำเย็นประสิทธิภาพสูงที่มีค่า CHP 0.5 จะช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้ 1.04 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อตันความเย็นต่อปี เครื่องปรับอากาศแบบ fix 12,000 BTU ปล่อยก๊าซเรือนกระจก 1.14 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อตันความเย็นต่อปี เมื่อเปลี่ยนมาใช้เครื่องปรับอากาศแบบอินเวอร์เตอร์ 12,000 BTU จะช่วยลดก๊าซเรือนกระจกลงได้ 0.57 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อตันความเย็นต่อปี ยานพาหนะไฟฟ้าที่ชาร์จด้วยไฟฟ้าจากระบบสายส่ง 100% มอเตอร์ไซค์ 150 ซีซี แก๊สโซฮอล์ E10 1 คัน ปล่อยก๊าซเรือนกระจก 0.06 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อกิโลเมตรต่อคัน ถ้าเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 150 ซีซี ชาร์จด้วยไฟฟ้าจากระบบสายส่ง 100% ช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้ 0.05 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อกิโลเมตรต่อคัน รถยนต์ 1,600 ซีซี แก๊สโซฮอล์ E10 1 คัน ปล่อยก๊าซเรือนกระจก 0.18 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อกิโลเมตรต่อคัน ถ้าเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 1,600 ซีซี ชาร์จด้วยไฟฟ้าจากระบบสายส่ง 100% ช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้ 0.11 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อกิโลเมตรต่อคัน รถบัสน้ำมันดีเซลความจุ 20 คน 1 คัน ปล่อยก๊าซเรือนกระจก 0.68 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อกิโลเมตรต่อคัน เมื่อเปลี่ยนเป็นรถบัสไฟฟ้าความจุ 20 คน ชาร์จด้วยไฟฟ้าจากระบบสายส่ง 100% จะช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้ 0.43 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อกิโลเมตรต่อคัน รถบัสน้ำมันดีเซลความจุ 40 คน 1 คัน จะปล่อยก๊าซเรือนกระจก 0.90 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อกิโลเมตรต่อคัน ถ้าเปลี่ยนเป็นรถบัสไฟฟ้าความจุ 40 คน ชาร์จด้วยไฟฟ้าจากระบบสายส่ง 100% จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงได้ 0.35 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อกิโลเมตรต่อคัน ยานพาหนะไฟฟ้าที่ชาร์จด้วยไฟฟ้าที่ผลิตจากแสงอาทิตย์ 100% จะปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่ากับ 0 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อกิโลเมตรต่อคัน ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รถยนต์ไฟฟ้า รถบัสไฟฟ้าความจุ 20 คน และรถบัสไฟฟ้าความจุ 40 คน การจัดการขยะมูลฝอย การฝังกลบขยะมูลฝอยแบบไม่มีระบบจัดการที่มีความลึกมากกว่า 5 เมตร จะปล่อยก๊าซเรือนกระจก 0.50 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อตันขยะมูลฝอย และปล่อยก๊าซเรือนกระจก 0.68 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อตันขยะอินทรีย์ ส่วนการกำจัดขยะมูลฝอยโดยใช้เตาเผา จะปล่อยก๊าซเรือนกระจก 0.56 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ต่อตันขยะมูลฝอย ในขณะที่การผลิตเชื้อเพลิงขยะจะปล่อยก๊าซเรือนกระจก 0.02 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อตันขยะมูลฝอย โดยจะช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้ 0.48 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อตันขยะมูลฝอย การผลิตปุ๋ยหมักหรือสารปรับปรุงดิน ปล่อยก๊าซเรือนกระจก 0.12 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ต่อตันขยะมูลฝอย ลดก๊าซเรือนกระจก 0.38 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ต่อตันขยะมูลฝอย ปล่อยก๊าซเรือนกระจก 0.53 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ต่อตันขยะอินทรีย์ ลดก๊าซเรือนกระจก 0.53 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ต่อตันขยะอินทรีย์ การหมักขยะอินทรีย์แบบไร้อากาศเพื่อผลิตก๊าซชีวภาพ พิจารณาเฉพาะการหลีกเลี่ยงการปล่อยก๊าซมีเทน ปล่อยก๊าซเรือนกระจก 0.68 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ต่อตันขยะอินทรีย์ และลดก๊าซเรือนกระจก 0.64 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ต่อตันขยะอินทรีย์